สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ ก่อนจะไปดูความฝันนางแมขอแจ้งข่าวนิดหนึ่งค่ะ ในวันที่ สิบแปด กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ นางแมจะกลับเมืองไทยค่ะ ดังนั้นอาจจะทำคลิปให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ไม่เต็มที่นัก แต่นางแมจะพยายามทำดีที่สุดค่ะ แล้วในงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ นางเมย์จะพยายามเก็บรวบรวมความฝันจนถึงเช้าวันที่ สิบหก แน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันเลยค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นนางรำอยู่หน้าบ้านตัวเอง ลักษณะคล้ายมีงานอะไรสักอย่าง มีพระกับเณร ในฝันพระบอกว่าโยมจะได้ห้าหมื่น แล้วในฝันพระยังพูดย้ำอีกด้วยห้าหมื่นจริงๆนะ ซึ่งความจริงแล้วในฝันพระที่ท่านเห็นได้มรณภาพไปแล้ว แต่ท่านไม่ทราบอายุ บ้านเลขที่ที่ท่านฝันถึงคือ สี่หนึ่งทับหนึ่ง คนฝันเกิดพศสองห้าหนึ่งเก้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่าเอาโชคมาให้นะ แล้วจากนั้นคืนต่อมาท่านยังฝันเห็นผู้ชายเอาถุงกระสอบสีขาวมายื่นให้ ในฝันท่านไม่ทราบอะไรอยู่ในกระสอบ แต่ลักษณะเต็มกระสอบเลย คนฝันท่านอายุ สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นรถบรรทุกคนงานไฟไหม้ ในฝันท่านรู้สึกว่าจะเป็นรถของน้องเขย แต่ว่าความจริงแล้วน้องเขยเขามีรถตั้งสี่คัน ทะเบียน แปดหกหกเจ็ด สามสองสามหก ห้าเจ็ดเจ็ดสาม และคันสุดท้าย เจ็ดหกแปดเก้า ทะเบียนรถของท่านผู้ฝันจริงๆคือ สองสองเจ็ดสาม ขีดสองศูนย์ ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคนรู้จักแล้วมาเสียชีวิตที่ห้องท่าน แล้วในฝันก่อนที่เขาจะตาย เขาได้บอกเลขสามตัวอีกด้วย ในฝันเขาบอกว่าถ้าถูกแล้วให้ร่วมทำบุญกับเขาด้วยนะ เขาบอกตัวเลข ศูนย์ห้าสาม แล้วคนที่เสียชีวิตจริงๆ เขาเสียชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบสาม ปี ต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันสั้นๆ ฝันว่าหวยลอตเตอรี่ออก ในฝันท่านเห็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ และ สามศูนย์ ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคนเอากระดาษมาให้ แล้วท่านเปิดดูในกระดาษเห็นมีตัวเลขสี่ตัวคือ ห้าสามห้าเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันเห็นผู้ชายอยู่ใต้ต้นแอปเปิล แล้วท่านผู้ฝันถามเขาว่าขายยังไง เขาตอบว่าราคา สี่สิบเจ็ด บาท ในฝันท่านนึกในใจทำไมถูกมากเลย ท่านผู้ฝันได้ผลไม้และผ่าครึ่งเห็นผลไม้ที่เขาหั่นใส่ถุงไว้เยอะมาก ฝันท่านดังได้โทรศัพท์หาแฟนของท่านอีกด้วย เบอร์โทรของแฟนท่านเลขท้าย ห้าหกหกสี่ ส่วนตัวของท่านผู้ฝันเลขท้าย สี่หกหนึ่งเก้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าได้ซื้อเนื้อมาลาบกิน แล้วในฝันท่านยังเห็นตัวเลข สองสี่ห้า ซึ่งความจริงแล้วท่านผู้ฝันชอบตัวเลขที่ให้รุ่นพี่แปลให้ เขาแปลตัวเลขได้เนื้อก้อนใหญ่ คือตัวเลข สองห้าเก้า สองห้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า และ เก้าศูนย์สอง ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านฝันว่าไปเจอแฟนเก่ามากับผู้หญิงที่บ้านเก่าของท่านเลขที่ เก้าสี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นถามท่านผู้ฝันในฝันว่าอายุเท่าไหร่ ท่านตอบเขาไปว่า สี่สิบสอง แล้วในฝันเขายังบอกท่านผู้ฝันอีกว่าคุณอายุแก่มากเลยนะ ความจริงแล้วท่านผู้ฝันอายุ สี่สิบสอง เหมือนกับที่ฝันเลย แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นางแม่ค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ